เอาละครับตอนนี้ก็มาดูโคมัตสุครับอ่าของทางฝั่งสุไลมานการก่อสร้างครับ อันนี้ก็นายหัวบอกเมื่อกี้คนขับ เขาไม่วิ่งแล้วครับเมื่อกี้ โอ้เสียดายเลยไม่มีคลิปอันนี้ก็ ดูเป็น อ่าเล็กๆน้อยๆก่อนครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาอ่าให้ชมคลิปเต็มครับอ่าแกตักใส่ครับอันนี้ก็พอดีว่ามีงานแต่งด้วยนะครับของ ทางด้านคนงานครับอ่าเป็นผู้จัดการนะเมื่อกี้แกบอกถ้าจะไม่ผิดนะครับ ก็จะทำทางลงนะครับ นี่แกจะทำทางลงครับพอดีว่าจะทำงานไปนี้นะครับ หนูก็เครื่องกำลังสูบอยู่ครับน้ำสูบเรื่อยๆนะครับอ่า ตอนนี้ก็ลดลงเยอะไปแล้วนะ อืมคันนี้ก็ จบเกมนะครับอืมใช้น้ำมัน ไม่มีคุณภาพครับกินหัวฉีดไปแล้วนะครับคันนี้ ก็ต้องรอช่าง ซ่อมอยู่ครับตอนนี้แกก็ประเมินไปแล้วเอาน้ำมันไปตรวจสอบ เห็นนายหัวบอก ไม่ ไปเลยครับในหน้าที่ไปเลย เอฟ สามสองศูนย์ ดี อืม อืม นี่ก็ผมก็มีอ่ะข่าวจะมาบอกนะครับอ่ะ ฝากหน่อยนะครับไว้พิจารณานะครับอ่าใครที่สนใจในตัวของโคมัตสุนะครับ หรือว่า ใครที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจอ่าหรือว่าอยากทำธุรกิจ อ่าแล้วก็มองหารถ ดักหรือว่ารถต่างๆของใน ในค่ายของโคมัตสุนะครับอ่าก็สนใจก็เดี๋ยวผม ทิ้งข้อมูลแล้วก็รายละเอียดไว้อ่าใต้คลิปนะครับ สนใจก็สอบ สอบถามแล้วก็โทรไปได้เลยนะครับทางเซลล์ครับผม แกพร้อมก็จะดันทุกท่านนะครับอ่าใครสนใจครับ ตอนนี้ก็ลองโทรถามไปก่อนนะครับอ่าใครที่ไฟแนนซ์อ่าไม่เคยผ่านหรือว่าผ่านยาก หรือว่ามีปัญหาต่างๆครับอ่าในการ ทำการซื้อขายอ่าก็ลองมา ปรึกษาแกก่อนนะครับอ่าโทรถาม ความเป็นไปได้นะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆแกบอกว่าพร้อมดันทุกทุกท่านนะครับอ่าพร้อมดันเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวน่าจะลองลงไปด้านล่างครับ ก็กำลังทำทางอยู่ อันนี้ก็รุ่นเจ็ดนะครับทางฝั่งของโคมัตสุก็สุดจัดเหมือนกัน นี่รุ่นนี้แรกแรกแรกก็โอ้โหทำการตลาด ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับรถขายออก รุ่นเจ็ดนี้ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับของทางฝั่งของโคมัตสุนะครับตอนนั้น ก็รุ่นเจ็ดนี้ก็ออก อ่าเดียวกันกับ Cat C นะครับ ส่วนใหญ่ Cat C เขาก็อ่าไม่ค่อยถูกใจนะครับอ่าก็เลย Cat ก็เริ่มเจาะตลาด ตลาดใหม่นะครับอ่าเริ่มผลิต เป็น D ครับตัว D ขึ้นมานี่ก็โอ้แซงกระฉูดเลยทางฝั่งรุ่นเจ็ดของ โคมัตสุนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหกสูบครับอ่าเครื่อง อืม ต้องเอาออกอีกนะครับ เดี๋ยวนี้เรา ฝั่งทางนั้นก็ออกได้เหมือนกันนะทางฝั่งที่แมคโครอยู่ครับก็เป็นทางเหมือนกันออก อันนี้ก็ไม่รู้ต้องทำทางเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดเลยนะครับ ต้อง ต้องจัดวางใหม่เลยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายยาวทีเดียวเลยนะครับประมาณเจ็ดนาที อันนี้ก็เป็นคนขับเก่าครับอ่าคนขับแคทนั่นเลยครับคันนู้น อันนี้ก็เท่าแก่ให้มาขับคันนี้ต่อนะครับ คนที่ขับคันนี้ก็ไปขับหกล้อนะครับ ไม่ คันนี้ก็ชั่วโมงก็อยู่ที่ หมื่นเจ็ดนะครับที่ผมดูเมื่อกี้ แหมยาวนานมากเลย รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นท้ายๆนะเพราะว่าซีรีส์แกเมื่อกี้ผมดูเป็นซีรีส์สูงครับแปด ศูนย์ศูนย์กว่าเมื่อกี้ น่าจะออกน่าจะเป็นตัวท้ายๆครับอ่า จะขึ้นรุ่นแปดนะครับ นี่ก็สลงสลักก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ ฟันครับบุ้งกีก็ด้ามมาใหม่หมดเลย จัดทรงใหม่มาหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่ม จะลงได้แล้วครับตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอ่าแล้วก็ฝากไว้ให้คิดนะเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะ รายละเอียดก็ใต้เมนต์เลยนะครับอ่าอ่าใต้เมนต์อะไรครับใต้คลิปนะครับอ่าขอโทษที